คุณเคยไหมคะ ที่พยายามลงมือทำทุกอย่างอย่างหนัก แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่หวัง หรือรู้สึกว่าชีวิตติดหล่มวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆซ้ำๆ คุณรู้ไหมคะว่า คุณคือผู้เขียนบททั้งหมดของชีวิตตัวเอง และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนสะท้อนมาจากโลกภายในของคุณเอง เพราะในมุมมองของดรโจ ดิสเพนซา ทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนเป็นพลังงาน ไม่เว้นแม้แต่ตัวเราค่ะ ความคิดของเราคือคลื่นไฟฟ้าที่สมองสร้างขึ้น ส่วนอารมณ์หรือความรู้สึกของเราคือคลื่นแม่เหล็กที่หัวใจแผ่ออกมา เมื่อสองสิ่งนี้รวมกันจะกลายเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราส่งออกไปในจักรวาลอยู่ตลอดเวลา และจำไว้เลยนะคะ ว่าพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณส่งคลื่นพลังงานแห่งความกังวล หรือความขาดแคลนออกไป จักรวาลก็มีแนวโน้มที่จะสะท้อนสถานการณ์นั้นกลับมาให้คุณเห็นนั่นเองค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าพลังงานเหล่านี้มาจากไหน และอะไรคือโปรเจคเตอร์ที่ฉายภาพชีวิตคุณออกมา ติดตามต่อใน EP 1/2 ของตั้งจิตติดพลังนะคะ